สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Naked IT รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง
Naked IT
IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
อยู่กับฝนนะคะ
และก็มิมค่ะ
และแน่นอนค่ะ เราก็มีแกดเจิตดีๆนะคะ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็วางทนโทอยู่อย่างนี้แล้วเนาะ
ใช
<laughs> อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ
่
กับนี่เลย Motorola Wi-Fi Home Video Camera นั่นเองแต่พอบอกชื่อยี่ห้อเนี่ย
ว้าว
แอบสะดุด
ค่ะ จึ๊กจึ๊ก
นิดนึง
โมโตโรล่า
ไม่ ได้ยินชื่อ Motorola นานมากแล้วอะตั้งแต่สมัย
ยี่ห้อนี้นาน ใช่ ตึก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 
ต้องใช้คำว่าสมัยเลยอะตั้งแต่แบบมัธยมอะ
มัธยมค่ะ เฮ้ยแต่มิมชอบมากเลยนะตอนนั้นน่ะใครมีนี่แบบเจ๋งอ่ะ
สัก เท่มากคือถ้ามีแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งอะเธอเท่เธอมีแบบโมโตใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าตอนแต่ก่อนนี้มันจะเป็นแบบใหญ่นิดนึงนะเออค่อนข้างใหญ่
เอ อแล้ว ใช่แล้วก็แบบว่าค่อยๆเล็กๆมาแล้วก็แบบว่าเป็น มีพับๆอย่างงี้ด้วยค่ะ
เออใช่
เฮ้ยโหมีแล้วเท่มากเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนไม่ได้ยินอีกเลยจนพอรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องมารีวิว gadget ตัวนี้ซึ่งเป็นของ Motorola เฮ้ยยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยกลับมาเออค่ะ
นะอ่ะแล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีข้อดีของมันแหละเนาะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น Wi-Fi Home Video Camera
ค่ะ
แน่นอนมันก็จะเหมาะกับการใช้งานหลายประเภท
อืม
ก็ต้องเอาไว้ตั้งแล้วก็ดูใครสักคน
ใช่นะ หรือว่าจะเหมาะแบบกับคุณแม่เหมือนเรา
ไว้
เฮ้ย ยังนะ
<laughs> ยังนะก็จะเหมาะเหมือนกันนะคะสำหรับคุณแม่ที่อาจจะต้องออกไปทำงานนอกบ้านเป็น working woman นะคะที่จะต้องทำงานด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราปล่อยลูกไว้ที่บ้านเราก็ไม่สบายใจเนาะอาจจะแบบว่าปล่อยให้อยู่กับพี่เลี้ยงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วสมัยเนี้ยข่าวมันเยอะอะบางทีเห็นป่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่พี่เลี้ยงตีเด็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบอยู่ต่อหน้าเราอย่างงี้เขาก็ดีใช่ไหมเวลาเราออกไป่ทำงานอย่างเงี้ยหมั่นเขี้ยวลูกเราตีบ้างอะไรบ้างโอ
อืม ใช อืมเอออย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะมันก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเจ้ากล้องตัวเนี้ยตั้งไว้ก็อุ่นใจเพราะเราสามารถดูแบบเป็นสตรีมมิ่งวิดีโอดูแบบสดๆดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะก็ดีเหมือนกันค่อนข้างโอเค
้ ค่ะ ค่ะ ใช่ อย่างนี้จับโจรได้ไหมคะพี่ฝน
ก็จับได้นะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันเป็น motion detecting
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีคนเดินเข้ามาในบ้านมันก็จับการเคลื่อนไหวแล้วพอมันมีเห็นอะไรมีเคลื่อนไหวมีแปลกปลอมอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะ alert มาที่โทรศัพท์เราใช่ไหมหรือว่าถ้าในกรณีคุณแม่
อ๋อค่ะ อืม
ใช่ไหมอาจจะแบบ คุณลูกนอนอยู่แต่ว่าตัวเองต้องแบบว่าไปทำอาจจะต้องแบบระหว่าง
ชงนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกนอนต้องไปชงนมล้างขวดนมสารพัดที่จะต้องทำในช่วงเวลาที่คุณลูกนอนอยู่ปุ๊บเราก็ตั้งไว้ถ้าเรานอนนิ่งๆก็โอเคแต่ถ้าสมมติว่าลูกเกิดขยับลุกขึ้นมาแสดงว่าตื่นอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
alert มาบอกเรา
อ๋อ โอ้ยดีเนาะ แล้วอย่างนี้ถ้ามัน
อืม
alert เราไม่มีสิ่งของที่มันเคลื่อนไหวทำไงอะ
เออมันก็อาจจะมีพลังงาน
พลังงานบางอย่าง
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่ามันมีโจรขโมยเข้ามาอย่างที่มิมถามใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีบันทึกวิดีโอไว้แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้บันทึกลงในกล้องตัวนี้เลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วมันก็จะบันทึกลงใน
ในมือถือใช่ไหม
มือถือในแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมานั่นเอง
ค่ะ อืมไม่ใช่แคปหน้าจออะไรอย่างงี้ได้ไหม
แคปหน้าจอก็ได้แต่ว่ามิมก็อาจจะต้องเฝ้านิดนึง
เฝ้าระวัง
พอเห็นแบบเฮ้ยโจรมาอ่ะแคปเลยอันเนี้ยทันอันเนี้ยเป็นหลักฐานได้เหมือนกัน
โจรจะขึ้นบ้านหรือเปล่า เออ ค่ะ
นะอ่ะแล้วก็ส่วนการใช้งานนะคะการติดตั้งง่ายมากไม่ยากเชื่อมต่อได้เลยนะคะเชื่อมต่อกับ
ค่ะ อืม
Wi-Fi แล้วก็สั่งการจากมือถือเนี่ยแหละดูได้อะไรได้ซูมเป็นซูมดิจิตอลดูเข้าไปได้ใกล้ๆแล้วก็ความละเอียดค่อนข้างคมชัดมากเป็นระดับ HD นะคะ 720p เลย
ค่ะ อืม อืม ว้าว ค่ะ
นะแล้วก็เห็นกันไปกันมาเนี่ยดูได้แบบถ้าสมมุติว่าพี่เลี้ยงเกิดแบบจะตีลูกเรา
ทุบตี อะไรอย่างเงี้ยเออ
เราพูดเข้าไปได้เลยเฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะอะไรเงี้ยพี่เลี้ยงก็จะเฮ้ย
อย่านะ เออ เฮ้ยตกใจตกใจแบบน่ารักมากเลย
ตกใจ นิดนึง แบบ อุ๊บอย่างงี้
เออ
<laughs> พี่เลี้ยงก็ตกใจแบบอุ๊บอย่างงี้หรือเปล่า
เออ กำลังจะฟาดใช่ไหม
<laughs> เราก็แบบว่าอุ๊บเปล่านะคะคุณนายอะไรเงี้ย
แจ๋วแจ๋วบ้านนี้หน้าตาดีเนาะ
เนาะก็คือมันเป็น two way communication ค่ะก็คือสามารถ เราพูดจากโทรศัพท์เราแล้วมันก็จะมาดังออกที่ลำโพงตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืมเจ๋งเจ๋งค่ะ
ใช่หรือว่าถ้าเราถามอะไรคุณแจ๋วไปเนี่ยคุณแจ๋วก็สามารถ
เออพูดกลับมาได้ด้วยอ๋อเย็นนี้กับข้าวอะไรในตู้เย็นมีเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอ้ยประโยชน์หลายอย่างนะคะ
พูดกลับมาได้เลย อะไรเงี้ยใช่ ก็สามารถพูดกลับมาได้เลย
ค่ะค่ะ
ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยด้วยนะคะ
ใช
ล่องดูละกันมันก็ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวนี้แบบไม่จำเป็นแล้วเห็นป่ะที่จะต้องแบบไปจ้างช่างไปแบบลากสายเอามา
ค่ะ อืมติดกล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ติดอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้คือเป็นผู้หญิงอย่างเราก็สามารถทำได้แค่มาซื้อแล้วก็กลับไป
ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยเนาะ
เชื่อมต่อเสียบปลั๊กทำอะไรให้เสร็จเชื่อมต่อไว้ขอให้มี Wi-Fi อ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มี Wi-Fi ใช้ไม่ได้นะจ๊ะรู้ยัง เผื่อไม่รู้
โอเค รู้นะคะ
เผื่อไม่รู้เพราะมันเป็นอะไรคะ Wi-Fi Home Video Camera ขีดเส้นใต้คำว่า Wi-Fi
ใช
ถ้ายังไม่จ่ายเน็ตไปจ่ายซะเพราะว่าถ้าคุณโดนเน็ตตัด
่ ประจำเลยอ่ะ2 เดือน3 เดือนยังไม่จ่าย
นี่เพิ่งไปจ่ายมาเมื่อวานเหมือนกัน โอเคก็เป็นอีกหนึ่งแกดเจิตนะคะที่อยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ลองเลือกดูนะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดูคุณลูกก็ได้สำหรับใครที่แบบว่าเป็น
ค่ะ ใช่ ดูสามีก็ได้พากิ๊กเข้าบ้านหรือเปล่า
<laughs> ได้เหมือนกัน
อันนี้เข้าเรื่องในบ้านตลอดเลยเนาะ เด็ดตัวนี้เด็ดค่ะคุณผู้ชม
ตัวนี้เด็ดนะแล้วมันบันทึกได้ด้วย
ใช่เออ
นะคะลองดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ มิมเนี่ยเป็นคนเข้าใจอะไรยากค่ะมิมตามนะ <laughs> เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายมากๆเลยนะคะแค่ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งได้เลยค่ะสำหรับมิมเนี่ยชอบเลยค่ะตัวนี้
คือมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่จะไม่ต้องแบบว่ามานั่งทำอะไรให้มันดูยุ่งยากเนาะ แล้วก็สามารถเป็น two way communication ได้ เราพูดไปได้ แล้วก็เขาก็พูดตอบกลับมาได้ด้วย และที่สำคัญนะคะ เวลาแบบ บ้านเราอยู่นิ่งๆใช่ไหมพอมันมีอะไรเคลื่อนไหวปุ๊บ ชอบตรงที่มันมี alert กลับมาเนี่ยแหละค่ะ คือมันบอกเราได้เลยทันทีว่าเฮ้ยที่บ้านของคุณเนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้วนะ ตรงเนี้ยชอบมากเลยค่ะ
ค่ะก็จบการรีวิวของเราไปแล้วนะคะกับ Motorola Wi-Fi Home Video Camera นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เก๋ๆเนาะเป็นอีกหนึ่ง gadget นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆนะคะก็ไปลองใช้ดูแล้วกันนะคะส่วนคราวหน้าแน่นอนเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ใช่
เราจะต้องมี gadget ดีๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนนะคะ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะ
ใช่
เราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Naked IT รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง
Naked IT
IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ